พลังแห่งจิตใจการทำสมาธิสามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพร่างกายและจิตใจได้ยังไง เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงสามารถรักษาสุขภาพจิตและร่างกายของตัวเองได้ดี แม้ต้องเผชิญสถานการณ์ที่เครียดมากที่สุด ในขณะที่หลายคนมองหาวิธีการจัดการกับความเครียด ความเจ็บป่วย หรือการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง มีเครื่องมือหนึ่งที่หลายคนมองข้ามไปนั่นคือการทำสมาธิ การศึกษาจากมหาวิทยาลัย Harvard พบว่าการทำสมาธิสามารถเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของจีน ซึ่งเป็นกระบวนการที่ ดี เอ็น เอ ถอดรหัสและผลิตโปรตีนเพื่อซ่อมแซมและฟื้นฟูร่างกาย ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การแสดงออกของจีนต้านการอักเสบเพิ่มขึ้น ผู้ที่ฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ พบว่าการแสดงออกของจีนที่เกี่ยวข้องกับการต้านการอักเสบเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับการอักเสบได้ดีขึ้น และฟื้นตัวจากความเจ็บป่วยได้เร็วขึ้น สอง การลดระดับฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอล การศึกษายังพบว่าระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนั้นลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้ที่ฝึกสมาธิเป็นประจำ นั่นหมายถึงว่าร่างกายสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีกว่าเดิม ข้อ สาม ผลกระทบต่อสุขภาพในภาพรวม นอกจากจะลดความเครียดแล้ว การทำสมาธิยังช่วยลดอัตราการเจ็บป่วยลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบ่งบอกถึงการส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันและฟื้นฟูสุขภาพที่ดีขึ้น นอกจากจีนส์แล้ว สมองของเรายังได้รับผลจากการทำสมาธิอีกด้วย การทำงานของสมองในส่วน prefrontal cortex เป็นส่วนที่รับผิดชอบต่อความควบคุมอารมณ์และการตัดสินใจ เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากการทำสมาธิต่อเนื่อง แปด สัปดาห์ ซึ่งช่วยให้บุคคลมีความสงบและสามารถตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ สิ่งที่งานวิจัยเหล่านี้แสดงให้เห็นไม่เป็นเพียงแค่การทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ แต่ยังเป็นกุญแจสู่การปลดล็อกศักยภาพของร่างกายในการรักษาตนเองอย่างน่าทึ่ง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความเครียด การทำสมาธิไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่นั่นคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ เมื่อเราฝึกจิตใจเราไม่ได้เพียงแต่แค่ฝึกความสงบ แต่เรากำลังสร้างสุขภาพที่แข็งแรงและจิตใจที่สมบูรณ์ให้กับตัวเองอย่างแท้จริง